แบ่งดิ
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วเหรอ
เออให้หมดแล้วไปแดกกับพวกมันนั่นแหละ
อ๋อ สวัสดีครับเที่ยวบริษัทนะครับ บัส2ชาวลิตครับ
13เซ็นชื่อได้เลย
เด็กด้านลีเลยค่ะ
ไว้ในเคสได้เลยนะจ๊ะ
ได้ครับ
จะไปจ่ายค่ารับข้าวได้นะคะ ได้เลยนะคะ พี่ต้องขนมนะคะ ลอง
แวะเข้าห้องน้ำไป
ไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ข้างหน้าไง
ข้างหน้า
เออ
มีเหล้าป่ะน่ะข้างหน้า
มี
อ๋อข้างหลังแม่งเพียบเลย
หูอื้อแล้วมั้งเนี่ย
โอ้สองคมเลย
ไม่ทนแล้ว เอาพี่กับแก้ม วินอยากกินซื้อมาให้วิน
ไอวิน
ใช่
เดี๋ยวไป
ลงแล้ววะ นี่ไปกินข้าวนะครับ นี่เป็นข้าวเที่ยง
ก็กินตอน11:30ตัวนั่นน้ำปากช่องตัวเมืองนั้น7 คันนะวันนี้7 คัน7 สี เหลือเป็นคนยังไม่กี่คนยังอยู่ยังอยู่
นี่ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่เมา
ยังเป็นคนอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นคนอยู่
สติมีไหม
อะไรเขาไม่ทานเหล้า
โอเค
โอ้โห
นี่ รอดูแก๊งนี้รอดูแก๊งนี้นี่นี่หิ้วปีก
อุ้ยนี่ หิ้วปีกกันมาเลย
นี่แก๊งนี้
ดูสมปีกมาเลยครับ
แก๊งนี้ครับหิ้วปีกครับแก๊งนี้
หิ้วปีก
นี่ละกัน
สมปีกมาเลยนะนิดเดียว
เต็ม
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้ขึ้นไปไง
เนี่ย
แก๊งนี้หิ้วปีกอ่ะ
สมปีกมาเลยอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วนี่
เจ็บมากเลยขาน่าจะเขียวหมดอ่ะ
แก๊งสาวสวย ไอ้หนุ่ยนะจะลงนะ
เฮ้ย ยังไงยังไงเป็นไง
มา
ยังไง
ไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่
มีวะ
สองแล้ว เราอยู่ด้านในนะจ๊ะ
อินเสิร์ตดิ
นี่เป็น
เสิร์ชดิ
เมนู
มือสั่นชิบหายเลย โควิดแล้ว ถ้าตื่นก็ลงมาตัวเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เราเหงือก
ว้ายมีแต่เหงือก
นี่เมนูอันนี้ชื่ออะไรวะ
ปลาลัดพริก
อันนี้กะเพรา
ผัดแกงข้างในสักอย่างอ่ะต้มแซ่บ
นี่สมาชิกตัวเรานะครับ มึงนั่งได้8 คนนะ
อร่อยไหมดีดีเอาอะไรก็อร่อย
อร่อยจ้าอร่อยจ้า ผลไม้อร่อยจ้า นั่งไหน อร่อยมากค่ะพี่ใครทำแก้วแตก
ฮะ
ข้างในใครทำแก้วแตก
คันผมนี่แหละ เอาสั่งไม่มี อันนี้ในญี่ปุ่นครับ ยังไงพี่
โคตรเมาแล้วไม่ไหวแล้ว
อร่อยไหม
ไม่ไหวแล้วเมาแล้ว
อ้วกเหรอ
ไปไหนวะยังไม่เห็นหน้าเลย
모르겠니?
โอเค
โอเคโอเคโอเค
อะอยากอยู่ใน vlog เหรอ ถ่าย
มันเดี๋ยวมันก็ไปตัด
ตัดทิ้งไม่เอา โอเค
あれパキさんは
ปากีสถานไทย
ああ、そう
เอาใส่โอเค
オッケーオッケー。
Thank you.
เก็บตังค์นะคะ พี่ครับ นี่นะคะไข่ทองนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใกล้ไป
เอา
ใกล้เกิน นี่นะคะ ไข่ทองค่ะ
She loves you. She loves you. You're gonna hear she loves you.
ถึงที่พักเลย
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야.
ห้องเรา 2003 นะครับ ห้องสุดท้ายเลย วางของมารอแล้ว เดี๋ยวรอกุญแจมาเปิดก่อน เดี๋ยวชมห้องพัก นี่ไว้เลย นี่ เฮ้ย เย็นฉ่ำไหม
แอร์เย็นเว้ย
แอร์เย็นฉ่ำอุ้ยทีวีเปิดไปแล้ว
เปิดเอง
โอ้โห นี่ไง มันเหมือนที่กูบอกให้ดูเลยปากิน
1 2 3
นี่วิวทะเลสาบ อุ้ย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำเดี๋ยวไปดูห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนี่ทีวี 25,000นะถ้าพังนะ
เออนี่แหละ
มาม่ากินฟรี อันนี้ก็กินฟรีนะฮะ นี่ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำมีแยกเปียกแยกแห้งนะ อันไหนผ้า อันนี้ผ้าเช็ดตีนนะครับ welcome นะครับ
Welcome ห้ามเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตีนครับ ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านะครับ welcome นี่ welcome
She loves you, don't you hear?
นี่ โอเค ห้องวิวดี
할 거야.
한 번만 진심으로 날 대하면 You gonna hear 난 사랑 맛볼 거야.
แจห้องอยู่ที่ปะ
ไม่เอาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญเปลี่ยนใจ ว่าแล้วหรือเราเข้าไป จะคอยสักที่นอน
นี่จะพาไปชม บรรยากาศใกล้ๆนะครับ ถ้าจะเห็นวิวเขาอะ ของผม จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆ ผมเดินกลับครับ กินอาหารเช้า 7 โมงนี่ 6 โมง 40 50แล้ว ร้านอาหาร ได้ครับ มาทานอาหารนะครับ มองไม่เห็นนะมืด ไก่ สลัด เฮ้ย
พากินไหนพากินออกมาเดินมาแล้วไม่ใช่
เดี๋ยวโทรเรียก มันเดินมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่พากินบอกพี่ว่าเองเดินมาแล้ว เดินมาดู
นี่อาหารเมนู ขอตัวกินข้าวกันนะครับ หลวงปู่ทวด ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่ครับ ครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ปีนี้มี2 คน
นี่ก็จะเป็นร้านขายของ มืดนะผมมองไม่เห็น มีร้านขายของเยอะ ลอดท้องช้างกันครับ ตัวผู้หรือตัวเมีย ทำบุญ
และแผ่นตะกรุดมอบให้กับท่านเป็นที่ระลึกนะคะ คุณแผ่นทองบรรจุหัวใจบนนี้
เสร็จเรียบร้อย
กราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อทวดกราบไหว้ขอพร
คาเฟ่แล้วก็เป็นสวนดอกไม้
อันนี้มันจะเป็น
비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야, 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게 초콜릿이 어울려. 한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야. 호이 호이. 수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을 대신 전하고 있어. 아직도 모르겠니? 비스켓.
แวะทานอาหารก่อนกลับครับที่ร้าน ครัวฝรั่ง ร้านนี้ ตั้งนี่แหละ เดี๋ยวกูหาทางเข้าก่อนว่า นี่
ใช้ช้อนกลางนะตักเข้าปากเลยช้อนกลาง ตักอะไรอ่ะ
ผัดชา
ผัดชาปลา
ปลาอะไรไม่รู้
ได้แล้วพี่เอามาเนี่ย
ปลาสวายหรือเปล่า ปลาคังปลาคังเลย
ฉันบอกว่ามันบอกว่า ไม่ได้ฟังหรอก
เข้าไปดิ
ใช่ไหม
ถ้าห้องว่างอ่ะเข้าไปเถอะ
ดูให้หน่อยว่าว่างไหมเดี๋ยวหนูเข้าเลย
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야, 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게 초콜릿이 어울려.
ของฝาก เป็นเหมือนฉล อาหาร
เนี่ยเหรอ
ก็ได้ของแถม
ก็ได้ของแถมแล้วก็หารไงถูกแล้วเรา5 กล่อง
ใช่
5 กล่องทั้งหมด5 250ก็คนละ175
ใช่
ใช่ปะล่ะ แล้ว มันได้6 กล่องคนละ3ไม่ต้องหยิบอย่างนี้ไงเขาบอก
เออนั่น
310 บาทจ้ะ
110 บาท นี่
อันนี้แถมนะคะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวไปอันนี้กันก็ได้
เรียบร้อยครับ ของฝากเรียบร้อยขึ้นรถ เดินทางกลับบริษัท เราถึง บริษัท
เกลียดจริตจักรมันมาเกลียดจริงๆ
พูดไม่เก่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยแย่งไมค์แล้วพูดไม่เก่ง
ก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากของคนบนรถบัสสองครับ มอบให้ออแกไนท์ทุกคนครับผม20 บาทเท่านั้นเดี๋ยว ครับผม
잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야, 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게 초콜릿이.
ถึงบริษัทแล้ว บ๊ายบาย ดูแล้ว บ้าน ที่ไปไหนวะ ถึงบ้านเรียบร้อยครับกำลังขับกลับเฮ้ย กำลัง ขับรถกลับบ้านครับ โอเคครับไว้เจอกันครับแค่นี้ครับ บ๊ายบาย